คลิปนี้เป็นไฮไลท์ตัดมาจาก live stream ของช่องเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประเภทนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากชมคลิปนี้แบบไลฟ์สดแบบเต็มๆลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากพลาด live stream ถัดๆไปในช่องฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็มารับชม live stream กันได้นะครับในช่องของเราเลยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะไว้เจอกันครับผม
วิ่งงบแสน M ลงเฟรมเนตลำบากไหมครับ งบแสน M ก็ประมาณ 6-7 หมื่นใช่ไหม ต้องถามว่ามีพวกคอลเลกชันหลังบ้านแบบ status หลังบ้านติดตัวไปเยอะหรือเปล่า ถ้ามีอยู่แล้วผมว่าแสน M หรอ ผมไม่แน่ใจเรื่องราคาของช่วงนี้ แต่คิดว่าโอ้โหน่าจะได้เยอะอยู่นะ อาจจะ ถามว่าสบายไหมด้วยความที่มันเป็นวิอะครับ มันโดนลุมไม่เก่งอยู่แล้ว ฟอสกันยังเหนื่อยเลยอะแต่ฟอสกันตัวนี้มัน งบมันลงหลายส่วนแต่ผมว่าได้ครับผมว่าได้ ไม่มีหลังบ้านเลยหรอกแต่ถ้าไม่มีหลังบ้านเลย ถ้าไม่มีหลังบ้านเลย มันจะยากตรงที่มันจะมีงบหลายหมื่นที่เราต้องไปลงกับหลังบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อยครับผม เผื่อเอา buff ไปลงกับบอสอีกแล้ว เหนื่อยครับใช่ไหมผมว่าถ้าไม่มีหลังบ้านเลยนี่น่าจะเหนื่อยแหละเพราะว่าแสน M สมมติแสน M อะเราตีไปเลย 3-4 หมื่นนะ 40% กับการลงคอลเลกชันอะถ้าจะให้เก่งเลยอะต้องลงกับพวกคอลเลกชัน ให้มันแบบให้มันหนาขึ้นมา แล้วก็ สมมติมันคืองบ 60,000 ใช่ไหมก็จะประมาณสัก 20,000 เกือบ 30,000 ที่เราจะลงไปกับคอลเลกชันน่ะซึ่งก็เหลืองบทำของอีกประมาณ 3-4 หมื่นนะครับมันก็พอได้แต่เหนื่อยเหนื่อยแน่ๆนะครับ 100,000 บาทอาจจะง่ายหน่อยใช่ไหมใช่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น 100,000 บาทเนี่ยมันจะเป็นงบที่ง่ายขึ้นมาแล้วเพราะว่ามันจะกลายเป็น 40,000 บาทอะทำคอลเลกชันแล้วก็อีก 60,000 บาทอะทำของไม่ใช้คำว่าเหนื่อยใช้คำว่าลำบากมาก <laughs> ใช่ไหม มันทรมานอะถ้าหน่วยเป็นบาทอะง่ายแต่มันต่างกันตัวเลขเท่าตัวเลยจำนวนถูกต้องเพราะ ได้การ์ดอีกแล้ววะอย่างที่บอกอะเมื่อกี้คือประมาณ 60,000 วันละ 100M ขอไกด์หน่อยครับวันละ 100M ถ้าเอาชัวร์ๆก็ใจเขียวดีวายสบายเลยครับ วันละ 100M นี่แบบเด็กๆเลยอะผมพูดเลยนะครับ จริงๆเอาให้พวกคุณตามตรงถ้าคุณมีทุนมีของอยู่พอประมาณอะ หาเงินวันละ 100M นี่ขี้ประติ๋วนะ <laughs> ตรงคือคุณสามารถเอาเวลา1วันคุณไปลงใจเขียวดีวายอะ 300-400M สบายนะครับเกินด้วยนะครับอันนี้คือกรณีที่แบบมีของมีทุนพอสมควรถ้าไม่มีเลย มีไม่แบบของน้อยอ่ะมันยากมากแพทเนี้ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเต็มที่เลยผมให้ 30-40M นะครับแจ 4 5 6อ่ะแล้วก็สลับกับดันส้มอะไรเงี้ย กรณีที่แบบของน้อยมากนะแต่ถ้าของกลางๆพอสมควรอ่ะคุณสลับไปลงแบบพวก แบบแพนเดโมเนียมนันงูพวกเนี้ยก็วันละ100ได้อยู่นะ 70-80M อ่ะได้อยู่แล้วแต่ดวงถ้าดวงดีๆก็100บวกๆได้เหมือนกันนะครับ หาเงินวันละ 1,000M ถ้าหาวันละพันก็ต้องฟาร์มแจเขียว DY ให้ครบ แล้วก็ ต้องฟาร์มสัก 2 ตัวมีความเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าฟาร์ม ID เดียวตัวละครเดียวแจเขียว DY ต้องครบครับ แล้วก็ดันอื่นต้องเก็บหมดนะครับ ไม่ใช่เก็บหมดแต่ว่าต้องลงแบบอย่างละ 5 รอบอะเช่น Mirage Mirage Awake นะครับLiquid ไอ้พวกแบบดัน ดันใหญ่ๆ ทั้งหลายทั้งแหล่คุณต้องลงให้ครบนะครับ พวก ดันแหวนดันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดันพวกนี้มันเป็นดันที่จำเป็นต้องลง ถ้าคุณอยากได้เงินก้อนใหญ่ มันจะไม่ใช่แบบว่าได้ 1,000M ทุกวันนะครับอาจจะ4 5 600 ทุกวัน แต่ว่าส่วนต่างที่เหลือมันจะเป็นการถัวเฉลี่ยแล้วนึกออกปะบางวันได้ของ rare เยอะก็จะได้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันเป็น feeling นั้นมากกว่านะครับอาชีพใหม่จะสร้าง ID ใหม่หรือเล่น ID เดียวกันดีครับ ประดับพอมีบวก7-10 หลังบ้านสมุดกลางๆ เล่น ID GL Overlord 23 ยังไม่อยากลงของเน้นลงประดับ หมายถึงว่าถ้าเล่นตัวใหม่ใช่ไหมคือถ้าเล่นตัวใหม่อ่ะส่วนตัวจะแนะนำให้เล่นใน ID เดียวกัน เพราะว่ามันจะไม่จำเป็นต้องไปทำพวกคอลเลกชันพวก merit เฮ้ย drop อีกแล้ววะ ไม่จำเป็นต้องไปทำแบบพวกคอลเลกชันพวก merit ใหม่เนอะปะมันสามารถเอาของเก่าอ่ะ มาต่อยอดใน ID ได้เลยนะครับ แล้วก็มันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไปลง ID ใหม่เลยอ่ะโอเคเราอาจจะโยกประดับได้โยกของได้นิดหน่อยแต่ว่า หลายอย่างอ่ะมันจะไม่ได้ตามมาด้วย เช่นพวก merit พวกคอลเลกชันนะครับ ซึ่งไอ้พวก merit กับคอลเลกชันอ่ะมันทำให้ตัวละครเราถึกขึ้นเล่นง่ายขึ้นมากๆ แต่ว่านอกเหนือซะจากว่าเราต้องการจะปั้นแบบ มาเล่นหลาย ๆ ตัว เช่น on 2จอพร้อมกันกับคอม2เครื่องในการลงดันแจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ วันไหนได้ rune critical บวก2เอ้ยคุณ rune critical เวล2 2อันก็ถึง 1,000M ครับเนี่ยแดง 80,000ฟ้า130,000แล้ว โอ้โห ของเยอะนะ ของเยอะมากนะครับ เนี่ยถ้าใครที่แบบอยากได้วันละ 1,000M ใช่ไหมเนี่ยคุณต้องทำเลขแดงเลขฟ้าประมาณ <laughs> แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาวัดเลขแดงเลขฟ้าอย่างเดียวแบบให้แบบผู้เล่นใหม่ตามอย่างนั้นมันก็ยากอะเนาะเพราะว่าผมก็จะย้ำเสมอว่าเลขแดงเลขฟ้ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่จะบอกวัดได้ว่าตัวละครนี้ลงนั้นนั้นนี้ได้นะแต่แค่ มันสามารถพูดถึงแนวทางรวมๆได้นะครับว่าถ้าคุณอยากได้ ความรวยระดับวันละ 1,000M อะอะไรเงี้ยนะครับไอดีเดียวกันเลยครับ ถ้าไม่ได้จะเล่นพร้อมกันสองตัวใช่ถูกต้องผมเห็นคิดเห็นคล้ายคุณหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่คิดว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ 2 ตัวพร้อมกันอะปั้นไอดีเดียวกันคุ้มที่สุดแล้วนะครับได้ยศเพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละถ้าสมมุติว่าเรามองอนาคตแล้วว่าเรามีโน้ตบุ๊กเครื่องนึงมีคอมเครื่องนึงสมมติระหว่างที่เรากำลังลงดันแบบอย่างเงี้ยสมมติผมลงดัน Phantom แล้วระหว่างที่ผมลง Phantom อ่ะผมก็เอา GL โง่ๆตัวหนึ่งตีบอส ตีดันแจเวล6เวล5ไว้อะตีทิ้งไว้ แล้วก็พอบอสเกิดก็กด pause ดันนี้ไปตีดันแจ เมื่อก่อนตอนผมเล่น กับคอม2เครื่องอะตอนเล่น ID Autumn กับ Prudencio ประมาณ 3 ปีก่อน 4 ปีก่อนในเซิร์ฟนี้แหละนะครับ ตอนนั้นที่ผมเล่นอ่ะ ผมก็ทำอย่างนั้นนะ ผมเอา Autumn ลงดันหลัก แล้วก็เอาตัว Gladiator ของ Prudencio ลงดันแจ นั่นอ่ะคือเงินวันละ 100M แบบในยุคนั้นที่ M ละ 4 บาทอ่ะ สบายมากนะครับ แต่แค่ นั่นแหละ <laughs> มันแต่เดี๋ยวนี้เหลือคอมแค่เครื่องเดียวแล้วนะครับ แล้วคอม2เครื่องแม่งร้อนแบบร้อนชิบเป่ง โอ้โหทรมานเลยนะ คือเงินที่ใช้อ่ะในแต่ละช่วงเวลาของเกมอ่ะ มันก็มีมูลค่าไม่เท่ากันนะนึกออกปะถึงแม้ว่าเราจะลงเงินแบบ 100,000 บาทเหมือนเดิมอ่ะ สมมติ ลองสภาพ100,000 บาทใน 5 ปีก่อนตอนเกมเปิดใหม่ เต็มที่เลยผมให้แบบเลดออส กับซิกอะ ซิกแบบไม่คราฟแมนแต่พอมันไม่มีถูกป่ะมันน้อยมากนะครับ กับในยุคนี้คุณ100,000 บาทคุณได้มิดทิลได้อาเคเดียมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตีเป็นงบบาทอ่ะมันอาจจะเปรียบเทียบเป็นตัวเลขชัดๆไม่ได้นะครับเพราะแต่ละยุคของมันเปลี่ยนตลอดเวลา แต่ว่าโอเคแหละของที่คนเขาทำในยุคนั้นอ่ะมันก็เทขายแล้วก็มาหมุนพับเขาเรียกว่า มาลดช่องว่างเรื่องราคาได้เรื่อยๆคือสมมติว่าแบบลงทุนก่อนก็ฟาร์มเสร็จก่อนขายก่อนซื้อก่อนอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเคสหนึ่งแต่ว่าความหมายคือ เรื่องเงินอ่ะมันเป็นเรื่องจุกจิกที่แบบ ลงเงินลงทุนวันนี้กับลงทุนอาทิตย์หน้า ลงทุนเท่ากันยังได้ของไม่เท่ากันเลยนะครับมัน feeling ประมาณนั้นแหละ จะบอกงี้ คอลเลกชันถ้าเอาพื้นฐานง่ายๆเลย ถ้าจะเอาสำหรับสายลงดันอะสิ่งที่คุณควรทำคือคุณควรมองหา status ทั้งหมดที่ส่งเสริม damage แล้วก็ส่งเสริม สำหรับผมนะ ผมจะเน้น damage ก่อน ส่งเสริมในส่วนของพวก Attack ต้น Crit Damage Amp นะครับ ถ้า แพงหน่อยก็เจาะเกราะ แต่ถ้าจะเอาถูกหน่อยคุณเอา status พื้นฐานเลย Strength Int Dex จำเป็นต้องมีนะครับ แบบสมมติบางทีเราเล่น base อะถามว่าอัพ INT ไปทำไม แบบ INT มันดูเหมือนไม่ได้จำเป็นสำหรับพวก base แต่ว่าคุณอย่าลืมว่าไอ้พวก status พวกนั้นอะสมมติเรามี INT เพิ่มอะเราสามารถลด INT ติดตัวไปอัพ Strength เพื่อให้ตัวละครเราตีแรงขึ้นตีได้แบบได้ดีขึ้นหรืออัพ Dex ให้มันหลบหลีกได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งแบบ status เล็กๆน้อยๆอย่าง evasion defense rate HP ถึงแม้มันจะดูเหมือนแบบเฮ้ยได้แค่ 10 20 นะครับ แต่ว่าไอ้ status พวกเนี้ยเวลามันสะสมกันเยอะๆอ่ะมันช่วยได้นะครับ แล้วยิ่งมันไป ทำ status ทับซ้อนกับพวกประดับที่เรามีอ่ะมันจะทำให้ตัวละครเราลงดันง่ายขึ้นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับสายงบน้อยนะครับที่ยังไม่สามารถทำพวก crit damage พวก amp พวกเจาะเกราะได้ในคอลเลกชันน่ะส่วนตัวผมนะครับ ผมค่อนข้างที่จะแนะนำให้ไปทำในส่วนของคอลเลกชันที่มันบวกแบบค่า evasion accuracy พวก strength int dex พวกแบบ เห็นไหม HP เล็กๆน้อยๆที่มันสะสมกันพวกเนี้ยเวลามันรวมๆกันมันก็เยอะนะครับ เนี่ยไอ้พวกหน้าแรกๆเนี่ยนิดหน่อยทำได้อันไหนราคาถูกอันไหนที่มันไม่ได้กินงบประมาณเยอะจนเกินไปเราทำได้เลยนะครับ